มาต่อกันที่ช่วงที่สองค่ะสำหรับภาพรวมที่เราพูดคุยกันในปัจจัยกันไปแล้วนะคะ ภาพที่คุยในปัจจัยแล้วเชื่อมโยงกลับมาที่การลงทุนไปที่ต่างประเทศกันก่อน เศรษฐกิจโตก็จริงแต่ว่าแรงงานที่เป็นแรงงานมนุษย์ อาจอาจจะอาจจะมีปัญหาในอนาคตก็ได้เพราะว่าส่วนที่โตเขาไม่ต้องใช้แรงงานมนุษย์แล้วนะคะพี่โจ
อ่าใช่ครับ
จริงหรือเปล่าที่ หุ่นยนต์แรงงานจากหุ่นยนต์จะเข้ามาแทนในทุกภาคส่วนในทุกอุตสาหกรรมคะพี่โจ
มันกำลังเริ่มมาใช้เราคงเริ่มเห็นนะครับว่าจากอุตสาหกรรมรถยนต์ก่อน
ค่ะ
นะครับรถยนต์เนี่ยเอ่อเป็นเจ้าแรกๆเลยที่มีการนำเอามาใช้
อืม
นะครับแต่ในปัจจุบันนี้เนี่ยเขามีการเอ่อทำเป็นระบบที่หุ่นยนต์อย่างในโรงงานเนี่ยจะมีการเชื่อมโยงกัน
อืม
แล้วหุ่นยนต์เนี่ยก็ไม่ต้องต่อสายไฟแล้วครับนะครับใช้ระบบ Wi-Fi เชื่อมโยงกันทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรากำลังมองภาพกระบวนการผลิตกำลังมีการปฏิวัติแล้ว
ค่ะ
ก็จะมี research อันหนึ่งนะครับของ ไอ ดี ซี เขาบอกว่าการ growth ของค่าใช้จ่ายในการลงทุนของอุตสาหกรรมหุ่นยนต์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะโตประมาณปีละ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอัตราการเติบโต
อืม
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ระดับโลกเนี่ยถือว่าสูงมาก อีกบริษัทหนึ่งครับ ซีเมนก็มีทำวิจัยตรงนี้เหมือนกัน
อืม
เขาบอกว่าในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับต้นทุนการนำหุ่นยนต์เข้ามาในระบบเนี่ยลดลงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับตรงนี้เป็นทำให้พวกโรงงานต่างๆเนี่ยตัดสินใจได้เร็วขึ้นในการนำระบบหุ่นยนต์เข้ามาใช้อย่างในกระบวนการผ่าตัดนะครับหุ่นยนต์เข้ามามีบทบาทมากเพราะว่าเข้ามาช่วยสนับสนุนแพทย์หุ่นยนต์อันนี้ช่วยฟื้นฟูผู้ป่วยอันนี้ในโรงงานผลิตรถยนต์เทสลาจะเห็นว่าไม่มีคนเลยนะครับอันนี้ในการจัดกลางคลังสินค้าในการเกษตรตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นแนวโน้มนะครับทั่วโลกจริงๆเราก็แนะนำการลงทุนนะครับ
อืม อ่า ค่ะ อืม
ก็จะมีกองทุน อี ที เอฟ อันหนึ่งซึ่งเขาเน้นลงทุนในตัวบริษัทนะครับที่ทำเกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์นะครับ อันนี้เนี่ยเขาลงทุนหลากหลายครับในประมาณ สิบสาม ประเทศนะครับแล้วก็กระจายไปเนี่ยหลายๆอุตสาหกรรมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยทั้งหมดลงทุนประมาณ แปดสิบ กว่าบริษัทคือซื้อกองทุนเดียวเนี่ยนะครับเราสามารถจับกระแสการเติบโตของหุ่นยนต์หรือ
ค่ะ
Robotics and Automation เนี่ยได้ไปในอนาคตครับ
ที่พี่โจเล่าให้ฟังเนี่ยทั้งหมดว่าเห็นอุตสาหกรรมที่ใช้หุ่นยนต์หรือว่าใช้เครื่องจักรกล แปลว่าเราสามารถ เชื่อมโยงกลับมาที่เรื่องของการลงทุนได้ผ่านกองทุน อี ที เอฟ กองนี้
ถูกต้องครับ คือเราเห็นจริงๆครับว่าอนาคตของการอย่างของไทยเองยังเริ่มนำมาใช้
ค่ะ
รัฐบาลก็สนับสนุน
ค่ะ อืม
ด้านภาษีนะครับ ประเทศอื่นๆอย่างสิงคโปร์ก็เอามาใช้ เพราะฉะนั้นโอกาสการลงทุนตรงนี้เป็นการจับกระแสโลก
ค่ะ
และเชื่อว่าตรงนี้เป็นการพลิก เป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมทั่วโลก
ทุกคนที่เป็นนักลงทุนไทยลงทุนได้นะ
ใช่ครับ ก็เปิดบัญชีนะครับ
ค่ะ
ลงทุนต่างประเทศตรงนี้นะครับเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็บอกว่าต้องการไปลงทุนในสหรัฐ
ค่ะ แต่ถ้ารู้สึกว่าเอเราอาจจะ ไม่มีข้อมูลเรื่องของหุ่นยนต์เรื่องของเครื่องจักรกลมากนักเรา ยังจำเป็นที่จะต้องกระจายการลงทุนไปที่ต่างประเทศไหมแล้วมันจะมีทางเลือกอื่นไหมคะพี่โจ
ครับมีครับจริงๆแล้วเนี่ยไอเดียการลงทุนต่างประเทศเนี่ยผมพูดตรงๆนะตั้งแต่ผมจับดูตรงนี้มาเป็นสิบปีเนี่ยมันเยอะมากจริงๆอันนี้เนี่ยเป็น REIT เนี่ยจดทะเบียนในสิงคโปร์
ค่ะ
แต่ว่าลงทุนในสหรัฐปันผล เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สุทธินะครับไม่หักภาษีแล้ว REIT ของสหรัฐเนี่ยเรานึกภาพนะครับ การจ้างงานของสหรัฐเร่งตัวเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับหรือว่าเราจะดูกลับกันก็ได้ว่าการว่างงานมันลดต่ำลงมากๆนะแล้วถามว่านโยบายทรัมป์เนี่ยสนับสนุนอะไร
ค่ะ
สนับสนุนให้บริษัทอเมริกันเนี่ยย้ายฐานการผลิตกลับเข้ามาที่สหรัฐเพื่อกระตุ้นการจ้างงาน นะครับมอง step ต่อไปจ้างงานเพิ่มขึ้นความต้องการออฟฟิศเยอะขึ้นไหม
อืม
แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเรากำลังจับ sector ที่ถูกต้องแล้วเศรษฐกิจฟื้นตัวนะครับก็มาจับออฟฟิศในสหรัฐก็จะเป็นเป็นตัวที่แนะนำอีกอันหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ต้องการลงทุนที่มีเงินปันผลเข้ามาอย่างสม่ำเสมอคำถามที่คุณหนึ่งเอาพูดเมื่อกี้เนี่ยนะครับว่าหุ้นขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้ว
ค่ะ ทำยังไงดี
นะครับหลายๆคนกล้าๆกลัวๆว่าเอ๊ะจะซื้อตอนนี้เนี่ยสายไปไหมแล้วถ้ามันลงมาจะทำยังไง
จะลงทุนอะไรดีเออ ค่ะ
นะครับอยากจะลงทุนนั่นแหละแต่กลัวว่าซื้อผิดจังหวะนะครับเราก็เลยมีดูว่าเป็น
อืม
อี ที เอฟ เหมือนกันนะครับเป็นหุ้นผันผวนต่ำครับ เวลาตลาดสมมุติว่าตลาดปรับตัวลงมาเนี่ย สิ่งที่นักลงทุนพลาดโอกาสหลายๆครั้งก็คือ ทนไม่ไหวแล้วขายตัดขาดทุนพอขายเสร็จปุ๊บหุ้นเด้งขึ้น
อ่า
นะครับอันต่อมานะครับ หุ้นเนี่ยจริงๆแล้วมีความผันผวนมากขึ้นนะครับอันนี้ของ BlackRock เนี่ยเขาก็มีการทำ study เหมือนกันสิบปีก่อนหน้านู้นเลยเนี่ยประมาณสี่สิบปีก่อนเนี่ยในช่วงสิบปีตรงนั้นเนี่ยหุ้นที่ขึ้นลงประมาณบวกลบ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีจำนวนห้าสิบสามวันสิบปีถัดมาเพิ่มเป็นเก้าสิบสามวันสิบปีถัดมาเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบสองวันสิบปีล่าสุดสองร้อยสามสิบหกวันความผันผวนตรงนี้เองเนี่ยทำให้ความเสี่ยงของนักลงทุนเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับก็เลยมีที่มาที่ไปว่าทำไมนะครับกองทุนหุ้นผันผวนต่ำเนี่ยถึงน่าสนใจนะครับ เราก็จะเห็นว่า หุ้นที่ทางด้าน iShares เนี่ยเขาเลือกมาเนี่ยนะครับอันนั้นเป็นลงทุนในหุ้นสหรัฐครับเขาเลือกหุ้นที่มีประวัติผันผวนต่ำมานะครับถ้าเกิดท่านมองจากในสกรีนจะเห็นว่าเวลาตลาดลงคือลงน้อยกว่าตลาดแต่ตอนขาขึ้นแล้วครับตัวนี้ขึ้นไม่เท่าตลาดนะครับแต่ขึ้นไปได้ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของตลาดถามว่าตรงนี้น่าสนใจไหมผมเห็นแล้วผมว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก
แปลว่ากองนี้จะเป็นผู้ชนะตลอดเวลา
แต่ถ้าเกิดเราดูตามสถิติที่ผ่านมาที่เขาทำ
ค่ะ
study ตรงนี้เนี่ยนะครับตรงนี้จะเป็นผู้ที่ชนะแต่ว่าถามว่าชนะตลอดเวลาไหมมันไม่มีอะไรในโลกนี้ที่มันชนะตลอดเวลาผมก็ต้องแบบ safe ไว้นิดนึงก่อนนะครับเผื่อจะคาดหวังว่าอุ้ยอย่างนี้ตัวนี้ดีที่สุดในโลกแล้วตอบว่าไม่ใช่ไม่ขนาดนั้นนะครับ
เออ ค่ะเอาล่ะเราได้ฟังกันในช่วงที่สองนะคะกับทางเลือกในการลงทุนที่ให้ฟังก่อนในช่วงที่สองเพราะว่าเราบอกว่าปีนี้ลงทุนยากให้ทางเลือกให้จุดที่จะสามารถกระจายความเสี่ยงหาผลตอบแทนจากการลงทุนในส่วนของต่างประเทศให้ฟังกันก่อน